ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ธรรมะคือวิธีอยู่กับทุกข์ โดยไม่ทุกข์ หากคุณกำลังเหนื่อย ท้อ หรือสับสน ลองหยุดฟังสักนิด แล้วคุณอาจพบคำตอบที่ไม่เคยคิด ว่าจะได้จากความเงียบ เชิญรับฟังธรรมะ และฝึกใจให้สงบ พร้อมกัน ฟังด้วยใจ แล้วจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสุขในธรรม รายการที่พาใจเรากลับมาสู่ความสงบ ด้วยธรรมะเรียบง่ายที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน วันนี้เราอยู่กับนิทานธรรมะเรื่อง อยู่ร่วมกันอย่างไรให้ใจไม่เป็นทุกข์ ในยุคที่เราต้องพบเจอเพื่อนร่วมงานหลากหลาย ทั้งนิสัยดี นิสัยแปลก หรือแม้กระทั่งน่าหงุดหงิด จะอยู่ร่วมกับเขาอย่างไร โดยไม่เอาใจไปผูกไว้กับอารมณ์เขา ลองฟังเรื่องเล่านี้ไปพร้อมกันค่ะ นิทานธรรมะเรื่อง บ้านไม้กลางป่า ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ณ ที่ราบ ริมธารน้ำใส มีบ้านไม้หลังใหญ่ที่ฤาษีชราผู้หนึ่ง สร้างขึ้นด้วยมือของตนเอง บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักธรรมดา แต่เป็นสถานที่ฝึกใจสำหรับสัตว์น้อยใหญ่ที่อยากเรียนรู้ธรรมะ เมื่อข่าวการฝึกธรรมของฤาษีแพร่ไป สัตว์หลายตัวที่เบื่อความวุ่นวาย ต่างก็เดินทางมาอาศัย ตั้งใจจะหาความสงบ แต่หารู้ไม่ว่า ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะสถานที่ แต่ต้องมาจากใจด้วยเช่นกัน กระต่ายผู้พูดมากแต่ไม่คิด กระต่ายขาวตัวหนึ่งชื่อจ๋อมแจ๋ม กระตือรือร้นและขี้เล่น วันแรกที่มาถึง มันก็พูดไม่หยุด ชวนทุกตัวคุย บางทีก็แทรกคำสอนของฤาษีด้วยความไม่รู้ตัว อาจารย์คะ แล้วหนูควรนั่งท่าไหนดีคะ อาจารย์คะ ถ้าหนูหิวตอนนั่งสมาธิจะผิดไหมคะ คำถามพรั่งพรูเหมือนฝนตกไม่หยุด หมีผู้ขี้หงุดหงิดแต่ใจดี หมีตัวโตนามว่าขุนเขา เป็นตัวใหญ่ หน้านิ่ง พูดน้อย แต่มักจะคำรามเวลาโดนรบกวน วันหนึ่งมันตะโกนใส่จ๋อมแจ๋มว่า หยุดพูดได้ไหม นี่มันเวลาฝึกสมาธิ จ๋อมแจ๋มร้องไห้ หนีไปซุกมุมบ้าน ขุนเขาก็ถอนหายใจหนัก แต่แอบเอาผ้าห่มไปวางไว้ให้เธอโดยไม่พูดอะไร ลิง ผู้ขี้แกล้ง แต่แอบเหงา ลิงชื่อกระโจนมักจะแกล้งเพื่อนๆ ชอบซ่อนของ ตบหัวขำๆ แหย่เวลาคนหลับ เฮ้ ทำหน้าเครียดทำไม มาเล่นโยนหินกันดีกว่า แต่เมื่อใครไม่สนใจ เขาจะนั่งเงียบใต้ต้นไม้ ดูเหงากว่าทุกตัว
นกฮูก ผู้เงียบ แต่ชอบตัดสิน นกฮูกชื่อเงามืด ชอบนั่งนิ่ง ๆ ชอบสังเกตพฤติกรรมของทุกตัว แล้วเอาไปพูดกับฤาษีว่า กระต่าย น่ารำคาญมาก ลิง ก็วุ่นวาย หมี เองก็น่ากลัว ฤาษีไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ยิ้มเบาๆ และกล่าวว่า แล้วตัวเจ้าล่ะ เห็นอะไรในตนเองบ้างหรือยัง ฤาษีผู้ไม่ตัดสินใครเลย วันหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายระเบิดความไม่พอใจออกมา ข้าทนเสียงกระต่ายไม่ได้แล้ว ข้าไม่อยากอยู่กับลิงเจ้าปัญหา นกฮูกน่ะ เงียบๆ แต่คิดลึกจะตาย ฤาษีเพียงนั่งสงบ แล้วกล่าวว่า เจ้าทั้งหลายมาอยู่ที่นี่ เพราะอยากหาความสงบ แต่เจ้าลืมไปหรือไม่ว่า ความสงบต้องเริ่มจากใจของตน ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนคนอื่น ให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็น เจ้ากระต่าย เจ้ารู้ไหมว่า เจ้าพูดมาก เพราะเจ้ากลัวการถูกลืม เจ้าหมี เจ้ารู้ไหมว่า เจ้ารำคาญ เพราะเจ้าต้องการความเงียบ เจ้าลิง เจ้ารู้ไหมว่า เจ้าขี้แกล้ง เพราะเจ้าไม่รู้วิธีขอความรัก เจ้านกฮูก เจ้ารู้ไหมว่า เจ้าตัดสินผู้อื่น เพราะเจ้ากลัวถูกตัดสินเอง
สัตว์ทั้งสี่ตัวเงียบลง ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงเสียงลมหายใจของแต่ละชีวิต จากนั้น วันถัดมา กระต่ายเริ่มฟังมากขึ้น หมีเริ่มพูดนุ่มนวล ลิงเริ่มทำงานช่วยฤาษีโดยไม่แกล้งใคร นกฮูกหันกลับมาสังเกตใจตนเอง มากกว่าจะไปจับผิดผู้อื่น พวกเขายังเป็นตัวของตัวเอง แต่มีสติรู้ทันมากขึ้น และเมตตามากขึ้นเช่นกัน บทสรุปของนิทาน การอยู่ร่วมกับผู้อื่นที่ต่างกัน คือสนามฝึกใจที่ดีที่สุด หากเราเอาแต่พยายามเปลี่ยนคนอื่น เราจะเหนื่อย และไม่พบความสงบเลย แต่หากเราเห็นใจตัวเอง และเข้าใจใจคนอื่น เราจะสามารถอยู่ร่วมกับใครก็ได้ โดยไม่ทุกข์ ตอนที่2อธิบายธรรมะจากนิทาน เรื่องบ้านไม้กลางป่า นิทานเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงแค่สัตว์ในป่า แต่มันคือภาพสะท้อนของชีวิตจริงในสังคมที่เราทุกคนกำลังอยู่ โดยเฉพาะในที่ทำงาน ที่เราไม่ได้เลือกใครมาทำงานกับเราได้ และไม่มีใครสามารถเป็นอย่างที่เราคาดหวังได้ทั้งหมด ธรรมะข้อที่1 คนเรามีนิสัยต่างกัน เพราะกรรมเก่าต่างกัน สัตว์ทั้งสี่ตัวในนิทาน เปรียบเหมือนเพื่อนร่วมงานของเราทุกวันนี้ กระต่ายขี้พูด คือคนที่ชอบแทรก ชอบเสนอความคิดเห็น หมี ขี้หงุดหงิด คือคนที่ไม่ชอบให้ใครวุ่นวาย
ลิงจอมแกล้ง คือคนที่ชอบหยอก ชอบขัดจังหวะ นกฮูกขี้ตัดสิน คือคนที่ดูสุขุม แต่ชอบวิจารณ์เงียบๆ แต่ละนิสัยไม่ได้เกิดจากปัจจุบันอย่างเดียว บางคนเกิดมาพร้อมกับนิสัยบางอย่าง ฝังลึกจากอดีต ซึ่งเรียกว่ากรรม หรือพฤติกรรมที่ฝึกมาซ้ำๆ ดังนั้นการไปเปลี่ยนเขาโดยไม่เข้าใจเขา ย่อมเหนื่อยเปล่า แต่การเข้าใจว่าเขาเป็นแบบนั้นเพราะอะไร จะทำให้ใจเรานุ่มลง และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ธรรมะข้อที่2คือ ขันติ คือพลังของคนที่อยู่ร่วมกับใครก็ได้ ขันติแปลว่าความอดทนอดกลั้น ในที่ทำงานหรือในบ้าน ถ้าเราไม่มีขันติ ใจเราจะลุกเป็นไฟตลอดวัน เพราะทุกคนล้วนในมุมที่ไม่น่ารักอยู่ทั้งนั้น ในนิทานฤาษีไม่ได้สั่งให้ใครออกจากบ้าน ไม่ได้ตัดสินใครเลยแม้แต่น้อย เพราะรู้ว่าแต่ละตัวต่างมาฝึกใจ ไม่ใช่มาตัดสินกัน เราเองก็ควรฝึกขันติ ไม่ใช่เพื่อทนเขา แต่เพื่อเข้าใจใจเรา ธรรมะข้อที่ 3 คือเมตตา แก้ใจร้อน ไม่ใช่คำสอนที่ใช้ได้แค่กับคนดี ลิงขี้แกล้ง อาจกำลังร้องขอความรักแบบผิดๆ กระต่ายพูดมาก อาจกลัวถูกลืม หมีขี้หงุดหงิด อาจผ่านอะไรที่หนักมาในอดีต นกฮูกที่ดูเย็นชา อาจกำลังซ่อนความอ่อนไหวบางอย่าง เมตตาไม่ใช่ความสงสาร แต่คือความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ บางครั้งเราแค่หยุดมองเขาด้วยสายตาเดิมๆ เราจะพบว่าเขาเองก็กำลังทุกข์อยู่เหมือนกัน ธรรมะข้อที่ 4 คือรู้ทันใจตัวเอง คือหัวใจของการอยู่กับคนอื่นโดยไม่ทุกข์ ในนิทาน สัตว์ทั้งสี่ไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่เริ่มจากการสังเกตใจตัวเอง กระต่ายเริ่มฟัง ลิงเริ่มช่วยงาน หมีเริ่มพูดดี นกฮูกเริ่มหันมามองตนเอง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่การบังคับเปลี่ยนใคร แต่คือการเปลี่ยนมุมมองภายในใจเราเอง
ธรรมะข้อที่ 5 ธรรมะไม่ใช่เรื่องบนภูเขา แต่คือเรื่องในห้องทำงาน นิทานนี้แม้จะอยู่ในป่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนที่เราประสบในชีวิตจริงทุกวัน เพื่อนร่วมงานพูดจาไม่คิด ใจเราจะนิ่งหรือหวั่นไหว เจอคนจู้จี้เจ้าระเบียบ เราจะโกรธหรือแค่ยิ้มแล้วทำหน้าที่เรา ถูกเพื่อนร่วมงานนินทา เราจะเสียศักดิ์ศรีหรือเรียนรู้การปล่อยวาง ธรรมะที่แท้คือการรู้ทันตัวเองในทุกสถานการณ์ สรุปใจความธรรมะจากนิทาน เราไม่สามารถเลือกคนที่เราต้องอยู่ร่วมได้เสมอ แต่เราเลือกใจที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้ ใจที่มีเมตตา บวกขันติ บวกสติรู้ทัน เท่ากับใจที่ไม่ทุกข์ แม้อยู่ท่ามกลางคนที่วุ่นวายที่สุด ตอนที่ 3 เรื่องเล่าจากชีวิตจริง บริษัทเล็กๆ กับเพื่อนร่วมงาน 4 แบบ ขอเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแก้ม เธอทำงานในบริษัทโฆษณาขนาดเล็ก มีพนักงานในทีมแค่ 5 คน แต่มีเรื่องปวดหัวให้คิดแทบทุกวัน เธอไม่ได้เบื่องาน แต่เบื่อเพื่อนร่วมงานที่ต่างกันเกินไป คนแรก ชื่อเจ๊เอ๋ ขยันแต่พูดแรง เจ๊เอ๋อายุ 45 เป็นหัวหน้าทีม ทำงานเก่งมาก ทำไว งานไม่ค้าง แต่เวลาพูดจาเหมือนขวานผ่าซาก งานแค่นี้คิดไม่ออกหรือไง แก้ม แก้มดูบรีฟบ้างไหมก่อนออกแบบ ฟังแล้วเจ็บทุกครั้ง แต่ก็พูดกลับไม่ได้ เพราะเจ๊เอ๋คือคนที่เจ้านายไว้ใจที่สุด คนที่สอง ชื่อปาล์ม เงียบ แต่นินทาเก่ง ปาล์มเป็นฝ่ายบัญชี ดูสุภาพ พูดน้อย แต่ชอบเดินไปกระซิบกับคนนู้นคนนี้ เห็นแก้มไหม วันนี้สายอีกแล้ว เมื่อวานเจ๊เอ๋ดุแก้มแรงมากเลยนะ เขาจะลาออกหรือเปล่า แก้มไม่รู้จะวางตัวยังไงกับคนแบบนี้ ไม่พูดตรงๆ แต่คอยทำให้รู้สึกเหมือนมีคนเฝ้าจับผิดตลอด คนที่สามคือแบงค์ ร่าเริงเกินไป แบงค์อยู่ฝ่ายครีเอทีฟเหมือนแก้ม อายุเท่ากัน ชอบเปิดเพลง เต้นเวลาออกแบบ บางทีก็เอาขนมมาแจก ชวนคุยทั้งวัน เฮ้ยแก้ม วันนี้กินชานมกันป่ะ มึงดูคลิปนี้ยัง ตลกฉิบ แก้มบางวันอารมณ์ดีก็ขำด้วย แต่บางวันต้องส่งงานก็รำคาญนิดๆ แต่พูดไม่ออก กลัวเสียบรรยากาศ คนที่สี่ พี่ก้อง เงียบ เย็นชา ไม่สุงสิง พี่ก้องเป็นคนที่เข้าทำงานมา10 ปี พูดแค่ อืม โอเค ส่งแล้วนะ แก้มเคยยกมือไหว้ สวัสดี แต่เขาแค่พยักหน้า
ไม่ยิ้ม ไม่คุย ไม่รับไลน์กลุ่มทั้งทีม เลยไม่รู้จะเข้าใจเขายังไง แล้วแก้มทำยังไง วันหนึ่ง แก้มเครียดหนักถึงขั้นร้องไห้ในห้องน้ำ เธอเริ่มสงสัยว่า เราผิดเหรอ เราปรับตัวไม่ได้ใช่ไหม ทำไมทุกคนดูไม่น่ารักเลย โชคดีที่วันนั้น เธอบังเอิญได้ฟังพอดแคสต์ธรรมะเรื่อง คนที่อยู่ยากอาจเป็นครูให้เรารู้จักใจตัวเอง เธอเริ่มหยุดมองคนอื่นแล้วมองใจตัวเอง แต่ละวันเธอเขียนบันทึกสั้นๆว่า วันนี้รู้สึกยังไงเวลาโดนพูดแรง เวลาถูกนินทา รู้สึกหวิวในใจตรงไหน ทำไมบางวันรำคาญแบงค์ แต่บางวันไม่ พี่ก้องทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว หรือว่าใจเธอกลัวความเงียบ จุดเปลี่ยนเล็กๆ หลังจากนั้น แก้มเริ่มไม่รีบตัดสิน แต่พยายามเข้าใจว่า คนแต่ละคนอาจมีความทุกข์ที่เรามองไม่เห็น เจ๊เอ๋พูดแรง เพราะเคยเติบโตมากับความกดดัน ปาล์มชอบพูดลับหลัง เพราะไม่กล้าพูดตรงๆ แบงค์ดูร่าเริง เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเหงา พี่ก้องอาจเคยผิดหวังกับคนจึงไม่ไว้ใจใครอีกเลย
จากคนที่อยากหนี เป็นคนที่อยู่เป็น แก้มไม่ได้เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน แต่เธอเปลี่ยนใจตัวเอง เธอเริ่มมีเมตตามากขึ้น ใจอ่อนลง บางครั้งยังโดนบ้าง แต่ไม่ทุกข์เท่าเดิม สรุปเรื่องเล่า เราไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงานได้ แต่เราสามารถเลือกมุมมองที่มีต่อพวกเขาได้ ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนคนอื่น ธรรมะเปลี่ยนเรา ให้ใจเราอยู่กับใครก็ได้โดยไม่ทุกข์ ตอนที่ 4 ธรรมะใช้ได้จริงในที่ทำงาน ฝึกรู้ทันเวลาใจเราปรุงแต่งกับพฤติกรรมคนอื่น ใช้เมตตาเป็นเกราะ ไม่ใช่เกลียดเป็นอาวุธ หยุดคิดว่าเขาไม่ควรเป็นแบบนั้น แล้วกลับมาถามว่าเราอยากเป็นแบบไหนในสถานการณ์นี้ สร้างบุญในที่ทำงานด้วยน้ำใจไม่ใช่คำติ โลกนี้ไม่มีใครเหมือนใคร และการทำงานร่วมกันก็คือการฝึกใจที่ดีที่สุด เมื่อเจอคนที่เรารำคาญใจ จงขอบคุณเขาที่มาช่วยเปิดความจริงในใจเราให้เห็นชัดขึ้น ขอบคุณที่รับฟังรายการสุขในธรรม ถ้าธรรมะวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ใจคุณสงบและมีสุขทุกวันค่ะ